โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ กลุ่มปตท
คนเยอะมากอะ
แป๊บนึงจ้ะแป๊บนึงจ้ะเปิดแอร์ก่อนร้อนมากเลยอะ
ร้อนค่ะร้อนโอ๊ยแต่คุ้มกับฉันสอยเสื้อผ้ามาเยอะมากเลยอะ ร้อน
น้องแอนรอพี่ก่อนนะพี่ร้อนมากเลยขอปรับรีโมทแอร์ก่อน
ร้อนจังเลยน้องแอนที่เปิดแอร์เนี่ยแต่ยังร้อนอยู่เลย
การเปิดประตูห้องทิ้งไว้ขณะเปิดเครื่องปรับอากาศวันละ ห้าถึงแปด ชั่วโมง จะเสียเงินค่าไฟเพิ่มขึ้นเดือนละ ห้าสิบแปดบาท ห้าสิบ สตางค์ หากประชาชน หนึ่ง ล้านคนมีพฤติกรรมแบบเดียวกันนี้ ประเทศชาติจะเสียเงินเพิ่มขึ้นถึงเดือนละ ห้าสิบแปดล้านห้าแสนบาท
ร้อนแป๊บนึงนะพี่ว่าพี่ลืมอะไรแน่ๆเลย
อ๋อลืมปิดประตูตายละจ้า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 
ปิดประตูหน้าต่างให้สนิทก่อนหยิบรีโมทแอร์ ช่วยคนละนิดคิดก่อนใช้ ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย